สวัสดีครับ พบกับผมแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้มาผ่อนคลายกันครับผม กับ Roblox Water Park Park ไหนไม่รู้ <laughs> รู้ได้แค่ว่าพา protogen มาโดดน้ำอะสวนน้ำเหรอ สวนน้ำนี้มีอะไรดี ผมรู้แค่ว่ามันเป็นสวนน้ำ ท่อน้ำอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> ก็ลองดูครับ สวนน้ำก็คือสวนน้ำคงไม่ มันคงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก ไปไหนแล้วเนี่ย แต่ผมเห็นท่อน้ำแล้ว มันคงมีอะไรดีบ้างแหละ วันนี้มาผ่อนคลายจริงๆ เอ๊ะ ทำไมท่อน้ำมันขาดเนี่ย แล้วนี่คืออะไร โอ้ อ๋อ อ๋อ ไหนบอกว่าธรรมดา โอ้โอ้ โอ้ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ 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 ถามจริง นี่ธรรมดาจริงใช่ไหม มีท่อน้ำด้วยกับปืนใหญ่ อืม โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ ของจริงนี่ผมว่าตกน้ำนี่น่าขาลงไปนี่น่าจะตาย ดูความเร็วซะก่อนนะ ผมว่านี่น่าจะประมาณสัก สัก สัก โอ้ โอ้ ถามจริงว่านี่นาโดดสวนน้ำเหรอเนี่ย แล้วไอ้ที่เห็นข้างบนนั่นคืออะไร นี่ผมว่าอันนั้นมันก็ปกติแล้วนะ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าปกติไหม โอ้ ไม่ปกติแล้ว มันเป็นบันไดขึ้นแต่มันบอกอ๋อ เอา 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 ห้ามตีลังกา บิดกลับได้เนี่ย บิดกลับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ บิดได้แล้ว บิดได้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอเค ไม่เก่งแล้ว เสียวตก โอ้ หัวโขกภูเขาตาย ของจริงหัวโขกภูเขาตายไปแล้วครับ ว่าทำไมท่อมันขาดขาด ยอดเยี่ยม โอ้ โอ้ จะขึ้นบ้านแล้ว อ๋อ ลงไหนเนี่ย โอ้ มี เลย ไม่เป็นไร จริงว่าสวนน้ำจริง นี่มันคืออะไร ท่อน้ำเดิมไม่ใช่หรอ มีด้วย นี่คงไม่ใช่ท่อน้ำหรอกมั้ง มันไม่ใช่ท่อน้ำ อ๋อสไลด์ อือ เอาอันไหนดี เอานี้ก่อนเลยกันโอ้ จริง ไปไหนอ๋อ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  โอ้ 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไป โอ้ เล่นซะเกมเด้งเลย <laughs> ตอนนี้ Roblox มันมีปัญหาอยู่อย่างนะคือมันออกไปที่ taskbar ได้ เราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันแก้ด้วยอะไร เฮ้ย อ๋ออ๋อ ลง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 
何？お前はもう死んでいる。
ของจริงตายแล้วก็ ว่าแล้วมันไม่ต้องมันต้องไม่ลงสระน้ำลงแบบ ลงแบบลงอะไรอะ ลงขอบฟุตบาท โอ้ย ดีก็ให้ฉันลงขอบฟุตบาท นั่นขึ้นไปไหนเนี่ย มอสไลด์อยู่ มอสไลด์น่าจะมอนี้ มีหลายช่องทางให้คุณเลือก โปรดเลือกอย่างสันไปแล้ว โอ้ เออเออ <laughs> พอน้ำ พร้อมที่ตัวเองจะปลิวออกนอกนอกรันเวย์โอ้โหโหฟุตบาทตาย ของจริงบอกแล้ว ตัวแตกไปแล้วนะ ของจริงก็ต้องหัวโขกฟุตบาทตายไอ้เมื่อกี้ก็หัวโขกฟุตบาทตายเพราะข้อหายิงไม่ผิดที่โอ้ย พูดง่ายๆว่าของจริงอย่าไปทำตามนะครับ นี่นี่คืออะไรอ๋อไม่ใช่ คือกระถางโอ้ไม่ได้มองแล้ว โอ้โห มันไม่มีขอบ ขอบโอ้โหเสียว อ๋อน้ำกูอยู่ นี่สวนน้ำธรรมดาจริงใช่ไหม มาเล่นทีนี่คือแบบอืม ถามจริงว่านี่สวนน้ำมันเหมือนสถานที่ฆ่าตัวตายซะมากกว่าสวนน้ำอีกนะ เขาคุยอะไรกันตั้งเยอะแยะ อ่า I'm hungry หิวข้าวเหรอ เขาเวลากี่โมงนะเนี่ย มันมีขึ้นไปต่อเหรอ พอแล้วมั้ง อ่ะ อยู่ดีๆก็มืด มันมีหลายช่องทาง ชอบแบบไหน ชอบสีเขียว โอ้ โอ้มันหลายสเต็ปโอ้ <laughs> ออกคำเดียวโขกฟุตบาทตาย สีแดงมันสั้นดีนะผมตัดสินใจถูก <laughs> หากคุณอยากผ่อนคลายคุณลองมาทดลองเกมนี้ดูนะครับ Roblox Water Park ผมคงจากไปกับ เหตุการณ์นี้ จริงๆ โอ้โหเกือบไม่ถึง หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ โอ้ย สำหรับวันนี้ผม bew protogen ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ